ผลผลิต เหลือจากไก่กิน ก็ยังมีเหลือให้เก็บอยู่นะคะเพื่อนๆไก่นะหน่วยใหญ่ได้ตัวนี้ แต่ไก่ เพราะว่าจะจ่าบริมาเนาะไก่ไก่ไก่ เบิ่งหมดมี แบบใหญ่แต่บ่ฮู้ว่าสิหวานหรือบ่ ถ้าไม่หวานโดนตัด ให้มันแก่ยายจ๋าสิตัดกิ่งนี้ออก ดก อันนี้ก็ดกคือกัน แต่ให้ย่าต้มไปขายให้ย่าต้มไปขายเพราะว่ามันดกโพด ตัดทิ่มเบิดแล้วเพื่อนๆนี่นี่แม่นเบิด มันสิหวานอยู่บ่บุ ตัวนี้เริ่มสิแก่แล้วตาห่างตัวนั้นยังอ่อนๆจนว่าบักใหญ่ อยู่ต้นมะมี่ก็หอมหอม แม่ใหญ่สีแม่ใหญ่สีแล้วบ่มักมักมี มักมีแก่แล้วนะ อันนั้นยังอ่อน ตัวนี้แก่ ตัวนี้เริ่มแก่แล้วนะเพื่อนๆตาเริ่มอันนั้นแล้ว เบิ่งก็บ่เป็นดอกยายจ๋าจะเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งมักมี่เนาะหน้านี่ผลไม้รากไม้ออกเพียบภาพเลยเพื่อนๆบ่ได้มานาหลายมื้อเพื่อนๆ ปลาก็บ่มีอาหารกิน หน่อไม้ก็บ่เกิดอู้ <laughs> ผักติ้วผักติ้ว สุดยอด ยอดผักติ้ว เก็บมากินกับหยังเนาะ เอ้ยผักติ้วอ่อนแต่เพื่อนๆเอ้ย ผักติ้วขาวซ้ำ เดี๋ยวนี้เขากินดอกมันได้เพื่อนๆเอ้ย โอ้ยเอาไปแกง เอาไปแกงก็ได้เพื่อนๆเอ้ย นี่ คักคัก เอาไปแกงเอาไปกิน กับป่นกับลาบกับก้อยได้เบิดเพื่อนๆ อืมเอาหักซ้ำเนาะ โอ้ผักติ้ว งาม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 จ้าบ่ได้มานาหลายมื้อก็ได้ เบิ่งยายจ๋าอันนี้ยังบ่ได้เผา โอ้ เบิ่งเจ้ามือ เจ้ามือเจ้ามือล่าหนูเจ้ามือล่าหนูได้ฮะ <laughs> ปู่ปู่ถามว่าสิไปเฮ็ดงานแล้วบ่ล่ะบ่ โอ้ อ่อนงามผักติ้วขาว อ่อนงาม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  งามคักไปไว้ใส่ต้มจักสิต้มหยัง ไปไว้ใส่กินกับก้อยกับลาบ ก้อยลาบกับบ่มีก้อยละโอ้โหงามไปเลยเพื่อนๆเอ้ย แต่จะตัดทิ่มบ่แตกแบบงามเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ระเบิดผลผลิตเนาะค่ะบ่ต้องไปซื้อในตลาด ซื้อในตลาดก็ห้าบาทสิบบาทอยู่ได้เพื่อนๆเอ้ยเฮาเก็บกินใน หัวไร่ปลายนาเฮาผัดบ่ได้เสียเงิน